ครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับ สำหรับคลิปนี้ทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวย 9 พารวย จะพาพี่น้องมาติดตามเบิ่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนา ครับ สำหรับเลขลาวพัฒนาในงวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ วันจันทร์ที่ 2 ตุลาคม 2566 ลาวพัฒนาเลขที่ออก 729862 ล่าง 98 ครับพี่น้อง ครับ สำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่โชคที่หมานกันเนาะครับเนาะ ก็ขอแสดงความดีใจนำพี่น้อง FC ทุกคู่ทุกคน ครับ สำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่ยังบ่ทันได้โชคได้หมานกันเข้ามาแล้ว ก็อย่าลืมกดติดตามให้กับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวย 9 พารวยกันเอาไว้ครับพี่น้อง ครับ เพื่อพี่น้องจะบ่ได้พลาดคลิปตัวเลขแนวทางนะครับเนาะ ครับ เด็ดๆ ที่ทั้งช่องได้นำมาลงให้พี่น้อง FC ทุกคู่ทุกคนได้ติดตามได้รับชมกัน ครับ สำหรับคลิปนี้ครับผม ครับ ขอฝากนะครับเนาะ พี่น้อง FC ทุกคู่ทุกคนครับ ที่กำลังติดตามรับชมกันอยู่ ต้องการเข้ากลุ่มครับพี่น้องครับ บ่ว่าจะเป็นหวยลาวพัฒนาเด้อพี่น้องครับผม รัฐบาลไทยครับ กะมีพี่น้องนะครับเนาะครับ ID ไลน์ครับผม แอดกันเข้ามาเลยครับผม 0989918208 ครับ สำหรับรัฐบาลไทยของบ่าวแหลมครับผม ติดต่อกันมานี่ก็สามงวดครับผม ตั้งแต่เข้าซ้อนๆ เด้อพี่น้องครับ ฝากกันเอาไว้สำหรับท่านที่เนาะครับเนาะ ครับ ต้องการหวยเด็ดครับผม ครับ หวยดังก็อย่าลืมครับ แอดเข้ามาครับพี่น้อง บ่เสียหายเนาะครับเนาะ ครับ เข้ามาแล้วถ้าเสียงดังรบกวนพี่น้องก็ปิดเสียงครับผม มุมขวานะครับเนาะ กดเข้าไปแล้วก็กดครับผม มีครับผม ไอคอนขึ้นมาครับผม ตัวแรกเลยพี่น้องครับผม ปิดเสียงนะครับเนาะ ครับ เฮาปิดเอาไว้ครับ เพื่อพี่น้อง FC ในกลุ่มเพิ่นส่งจะบ่ได้รบกวนนะครับเนาะ ครับ สำหรับท่านใดที่ปิดบ่เป็นก็สามารถแอดไลน์เข้ามาถามในกลุ่มหรือว่าส่วนตัวกับบ่าวแหลมก็ได้ ยินดีบริการครับพี่น้องครับ ครับ สำหรับคลิปนี้เนาะครับเนาะ ครับ จะพาพี่น้องมาติดตามครับผม ตัวเลขแนวทางครับ ลาวพัฒนาของพ่อแต้ม มาเบิ่งกันครับพี่น้องครับ สำหรับลาวพัฒนาของพ่อแต้มครับ บ่ธรรมดาเด้อพี่น้องครับ เดินมาแล้วสองงวดครับพี่น้องครับ จริงๆ ตามสูตรนี่บ่เคยหลุดดอกพี่น้องครับ ยากอยู่ที่จะหลุดเนาะครับเนาะ ครับ เพราะว่าเป็นสำนักครูบาอาจารย์ครับ ตัวเลขแนวทางครับ สูตรของสำนักใหญ่นี่ครับ เป็นสูตรเดินยาวครับพี่น้อง บ่แม่นสูตรระยะสั้นครับผม ครับ สูตรน่ะเข้าตลอด แต่เวลาครับอาจารย์เพิ่นจับมานะครับเนาะ ครับ เป็นธรรมดาครับ มีหลุดมีเข้ากันเนาะครับ ครับ สำหรับครับผมที่ ครับผม งวดนี้เฮาก็มาตามเบิ่งอีกเนาะครับเนาะ สองงวดติดกันแล้วพี่น้องครับผม ครับ ตั้งแต่ 40 ครับผม ครับ ก็มา 26 เนาะครับเนาะ ครับ งวดนี้ครับผม 62 ครับพี่น้อง เลขออกเนาะครับเนาะ บนครับ สำหรับเลขวิ่งครับผม ถูกใจสายวิ่งสายรูดครับ เข้าตัวที่ครับผมเพิ่นเด่นมาให้เลยเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับงวดนี้ครับผม ก็ถือว่าประสบความสำเร็จครับพี่น้องครับ กะฝากพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนเด้อครับผม ครับ ผู้ใดโชคผู้ใดหมานเนาะครับเนาะ ครับ ถ้าอยากโชคอยากหมานอีกก็อย่าลืมครับผม นึกถึงพ่อแต้มกันครับผม ครับ อย่าลืมครับผม ครับ ครูบาอาจารย์มีเอาไว้เนาะครับเนาะ ให้เฮาครับผมกราบไหว้ไว้ไทยเฮาครับผม ครับ พี่น้องเห็นบ่ครับผม อยู่นำโรงเรียนครับพี่น้องครับ มื้อที่ บ่าวแหลมมีความรู้สึกว่าขลังและกะครับ มีความหมายมากที่สุดก็คือมื้อที่ไหว้ครูครับ จนถึงทุกมื้อนี้ครับพี่น้อง ทุกมื้อครับ ถึงบ่าวแหลมจะอายุหลายแล้วเนาะครับเนาะ มีลูกครับผม ลูกไปโรงเรียน ทุกมื้อที่ลูกไหว้ครูครับผม บางครั้งเฮาอยู่บ้าน นั่งอยู่กะน้ำตาไหลพี่น้อง คึดฮอดครูบาอาจารย์ครับผม กะด้วยความที่เฮาเติบใหญ่มาครับผม มีความรู้อ่านออกเขียนได้เนาะครับเนาะ ก็เพราะว่าครูบาอาจารย์ครับ เป็นสิ่งที่ลืมบ่ได้เลยครับผม ครับ แล้วก็ที่สำคัญอีกก็คือวันพ่อวันแม่นะครับเนาะ เฮาก็บ่รู้ดอกว่าในวันเหล่านั้นครับ มีอิหยัง แต่เฮารู้ว่าครับ มีความขลังอยู่ในวันพ่อวันแม่ เฮ็ดให้มื้อนั้นครับ หลายท่านที่เพิ่นบ่มีเลย เฮาเข้าใจความรู้สึกครับ แต่ว่าเฮายังโชคดีครับผม ครับ ยังมีพ่อมีแม่อยู่ ก็อย่าลืมครับพี่น้องครับ โอกาสเหล่านี้มีอยู่กับเฮาครับ ก็บ่ได้อยู่ฮอด 100 ปีเนาะพี่น้องเนาะครับ บางครั้งก็พิจารณากันเบิ่งครับผม ครับ เป็นสิ่งที่ดีครับผม ควรปฏิบัติเนาะครับเนาะ ควรเฮ็ดไว้ครับ มาเบิ่งตัวเลขแนวทางครับผม ไปทางอื่นแล้ว สำหรับพี่น้อง FC เพิ่นรอคอยตัวเลขแนวทางก็สิว่าบ่าวแหลมบอกหยังน้อครับผม ครับ บางครั้งเนาะครับเนาะ ครับ สิ่งใดที่มันดีเฮาก็อยากให้พี่น้องครับผมเฮ็ดกันครับผม มันจะได้ปังๆเฮงๆกันอีกครับพี่น้อง กับตัวเลขกับแนวทางของครูบาอาจารย์เนาะครับเนาะ มาเบิ่งครับผม กับเลขลาวพัฒนาครับ ในงวดที่จะถึง วันพุธที่ 4 ตุลาคม 2566 ลาวพัฒนาครับ ได้ยินชื่อลาวพัฒนานี่ครับผม รู้สึกดีครับพี่น้อง เพราะว่าคำว่าพัฒนานี่มันเป็นเรื่องดีเนาะครับเนาะ ครับ เป็นการพัฒนาอยู่ตลอดเวลา เป็นอิหยังที่มันต้องดีขึ้นนะพี่น้องครับผม สำหรับคลิปนี้เนาะครับเนาะ จะพามาติดตามตัวเลขแนวทางครับผมของอาจารย์เนาะครับเนาะ หรือว่าพ่อแต้มครับผม ครับ ก่อนอื่นครับผมก็ต้องขอกราบขอบพระคุณครับผมไปยังพ่อแต้มที่กรุณาตัวเลขแนวทางครับผมให้มายังช่องของบ่าวแหลมพารวย เก้าพารวยครับผม ได้มีโอกาสนำมาให้พี่น้อง FC ทุกคู่ทุกคนได้ติดตามได้รับชมกันเนาะครับเนาะ ครับ มาเบิ่งในส่วนของเลขวิ่งกันก่อนครับพี่น้อง บนล่าง วิ่งรูด 6 กับ 1 ครับผม ครับ สายวิ่งสายรูดบ่ควรพลาดนะครับเนาะ ครับ สำหรับงวดนี้ครับผม พ่อแต้มตัดใจบ่ขาดครับผม ก็เลยครับ เด่นมาถึงสองตัวเลยครับพี่น้อง ครับ เพราะว่าอย่างที่ครับ 6 กะเด่นครับผม 1 กะเด่นครับ ก็เลยครับ ฮักพี่ก็เสียดายน้องเนาะครับเนาะ ครับ พิจารณากันเบิ่งครับพี่น้อง FC ครับ พ่อแต้มเด่นมาถึงสองตัวเลยครับผม ถึง 6 ถึง 1 นะครับเนาะ ครับ งวดนี้มีลุ้นครับพี่น้อง ระมัดระวังกันดีๆ นะครับเนาะ กรณีหรือว่าครับเหตุการณ์ในลักษณะที่เด่นทั้งสองตัว หรือว่าครับผมมักทั้งสองตัว โอกาสที่จะมา 16 61 ก็มีคือกันครับพี่น้อง มาเบิ่งสำหรับตัวเลขจับคู่นะครับเนาะ ก่อนไปเบิ่งตัวเลขจับคู่ก็มาเบิ่งครับผมเลขติดบนล่างกันก่อน 1 2 3 6 7 8 ครับ ตัวเลขบ่หลายนะพี่น้อง มาเบิ่งตัวเลขจับคู่ครับ เกือบสุดกระดาษก่อนเนาะพี่น้องเนาะ 63 73 ขอประทานอภัยเด้อพี่น้องครับผม เขียนผิดครับผม ครับ 36 ครับพี่น้อง ขออนุญาตนะครับเนาะ 37 ครับ ว่าอยู่ตัวสุดท้ายคือจั่งบ่คือหมู่ <laughs> คันบ่เขียนผิดก็บ่แม่นบ่าวแหลมเนาะพี่น้อง ขอประทานอภัยกันหลายๆ มาเบิ่งคู่ต่อไปครับพี่น้องครับ 26 27 28 16 17 18 ครับพี่น้อง ระมัดระวังกันนะครับเนาะ ครับ สำหรับตัวเด่นที่เพิ่นเด่นมาถึงสองตัวก็จะมีครับ ตัวที่ติดกันมาเนาะพี่น้องเนาะ มี 36 ครับผม 26 16 ครับ 17 ครับพี่น้อง ระมัดระวังกัน 18 ครับผม ตัวเลขทั้งหมดนะครับเนาะ ครับ มีอยู่ห้าหางครับพี่น้อง ครับ ที่พ่อแต้มครับผม ได้เน้นให้พี่น้องนะครับเนาะ ครับ เอาไปพิจารณากันเบิ่งครับ สำหรับเด่นๆ ครับ สำหรับตัวรองพี่น้อง FC ท่านใดชื่นชอบ ก็อย่าลืมครับผม พิจารณากันเบิ่งครับผม มักกะจัด ขัดกะผ่านนะครับเนาะ ครับ สำหรับพี่น้อง FC ครับผมที่กำลังติดตามรับชมตัวเลขแนวทางกันอยู่ในขณะนี้ครับ อย่าลืมเด้อพี่น้องแคปหน้าจอกันเอาไว้เนาะครับเนาะ ครับ ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางครับ ฝากกันเอาไว้ครับผม สำหรับงวดนี้ขอให้พี่น้องปังๆ อีกเนาะครับเนาะ กับตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของพ่อแต้มครับผม ครับ สำหรับพี่น้อง FC ครับผม ท่านใดครับผมที่ชื่นชอบเนาะครับเนาะ ครับ คลิปนี้ครับผมก็อย่าลืมกดติดตามครับ ให้กับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวย 9 พารวยกันเอาไว้ครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ครับผมขอลาพี่น้องไปก่อน ก่อนจากกันขออำนวยอวยพรให้พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนโชคหมานร่ำรวยถูกหวยกันหมดทุกผู้ทุกคน ในวันพุธที่ 4 ตุลาคม 2566 กับเลขลาวพัฒนาตัวเลขแนวทางของพ่อแต้มครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม